ตำหนักซือตู่เฉิงเทียน บัดซบใครมันเป็นคนป่วนการประเมินกัน อย่าให้ข้าจับได้เชียว ข้าจะฆ่ามันไม่ให้เหลือชิ้นดีเลย
ท่านผู้อาวุโสข่าวจากสายลับที่เราส่งไปแฝงตัวกับพวกนิกายเพลิงนภาได้บอกมาว่า นายน้อยสองได้ถูกชายหนุ่มนิรนามฆ่าขอรับ
อะไรนะลีเฟิงตายแล้วจริงหรือหรือว่าเด็กนั่นจะเป็นคนทำจริงๆ ถ้าเช่นนั้นมันอาจจะกลายเป็นศิษย์หลักเลยก็ได้ แต่ถ้าอย่าเพิ่งเผยแพร่ข่าวนี้ออกไป แล้วก็เรียกลูกชายของข้ามา ขอรับ ข้าจะให้โอกาสที่ดีแบบนี้ตกไปอยู่ในมือของคนอื่นได้ยังไงล่ะ ตำหนักทางการของนิกายนักปราชญ์ ศิษย์ขั้นสูง
ด้วยเจ้าหนี้ทุกๆเดือนจะได้รับยาวิญญาณและจะได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปยังห้องวิทยายุทธอีกนี่มันเจ๋งสุดๆ เจ้าได้ตัดสินใจที่จะเลือกสำนักภูเขาไหนยังข้าว่าจะเลือกสำนักเมฆานภาที่นั่นมีสาวแจ่มๆเยอะจัดไอ้ยาเพื่อนยากสาวจากสำนักภูเขามังกรต่างหากที่สวยที่สุดในที่นี้
เจ้าคือเยยูใช่ไหม
ซีตู่เฉิงเทียนหรือว่ามันจะจับได้แล้วว่าข้าเป็นคนป่วนการประเมิน
เยยูเจ้าเป็นถึงศิษย์ขั้นสูงของนิกายนักปราชญ์เจ้าได้ตัดสินใจเลือกสำนักภูเขาไหนเอาไว้หรือยัง ว่าจะให้ปรมาจารย์ท่านไหนไปเป็นอาจารย์ของเจ้า
ฮะพูดถึงเรื่องนี้เองหรือ ข้าต้องเลือกสำนักภูเขาที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อมาเป็นอาจารย์ให้ข้าอยู่แล้ว
ถ้าเช่นนั้นข้าคิดว่าสำนักภูเขาเทวธรรมคงเหมาะกับเจ้าดี ถึงแม้จะมีคนไม่กี่คน แต่ที่นั่นล้วนแล้วแต่มีคนที่มีอันดับสูงๆกันทั้งนั้น
เยี่ยมเลยถ้าเช่นนั้นข้าขอเลือกสำนักภูเขาเทวธรรมก็แล้วกัน
นั่นเป็นสำนักภูเขาเทวธรรมไปซะสิ
ขอบใจสำหรับคำแนะนำท่านผู้อาวุโส ถ้างั้นข้าคงต้องขอตัวไปก่อนละ
เออ เยยูนั่นเจ้าจะไปไหน เยยูบุมบัมเกินไป มันต้องการไปที่สำนักภูเขาเทวธรรม ข้าห้ามแล้วก็ไม่ฟัง อะไรนะ นั่นเป็นสถานที่ต้องห้ามของนิกายนักปราชญ์เลยนะ เยยูมันบ้าไปแล้วหรือยังไงเนี่ย
รอบๆสำนักภูเขาเทวธรรมมีสายฟ้าปกคลุมไปทั่วทุกที่ และใครที่ไปแตะมันเข้าต่างตายเรียบทุกรายเลย ข้าได้ยินมาว่าเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วมีผู้อาวุโสตายที่นั่นด้วย อันนี้จ่าข้าเกรงว่าเยยูคงไม่กลับมาอีกแล้วล่ะ
เยยูถึงเราจะรู้จักกันเป็นเวลาไม่นาน แต่เจ้าก็เป็นสหายที่ดีที่สุด ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะทำแบบนั้น อันนี้จะหลับให้สบายนะสหายรักของข้า ข้าจะไปหลุมฝังศพเจ้าบ่อยๆ และจะไปกรวดน้ำบ่อยๆให้เจ้านะ
ท่านประมุขศิษย์หน้าใหม่ไปสำนักภูเขาเทวธรรมขอรับ
ไงนะ มีคนไปสำนักภูเขาเทวธรรมงั้นหรือ ปรมาจารย์ภูเขาเมฆานภา
ช่างเป็นคนที่บุ่มบามอะไรอย่างนี้
ปรมาจารย์ภูเขาอัสดงสีคราม ช่างลิอาจนัก ประมุขนิกายนักปราชญ์ข้าขอดูหน่อยเถอะว่าคนบุ่มบามแบบนั้นเป็นใครกัน ด้านล่างของสำนักภูเขาเทวธรรม
ปีนภูเขานี้ง่ายชะมัดเลย นั่นอะไรกันกำดักหรือ ข้ารู้อยู่แล้วว่ามันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
นี่มัน สายฟ้าหยินหยาง
แม้แต่กับพวกเรายังทนพลังของสายฟ้ายินหยางไม่ค่อยไหว เจ้าหนุ่มนั่นตายแล้วล่ะ
ช่างไม่รู้ว่าท้องฟ้ากว้างใหญ่แค่ไหน ปิดมันซะไม่มีอะไรต้องดูหรอก บันทึกภาพนี่เอาไว้และถ่ายทอดคำสั่ง ส่งไปเป็นคำเตือนถึงเหล่าศิษย์ทุกคน เป็นไปไม่ได้นะ เจ้าหนุ่มนั่นไม่ได้บาดเจ็บอะไรจากสายฟ้าหยินหยางเลยเหรอมันเข้าไปยังสำนักภูเขาเทวธรรมแล้วงั้นหรือเนี่ย ท่านประมุขมีคนเข้าไปยังสำนักภูเขาเทวธรรมอีกแล้ว ทำไงดีขอรับ มันเลือกที่จะเสี่ยงชีวิตเข้ามาเอง ปล่อยมันไปเถอะ ด้านบนสุดของสำนักภูเขาเทวธรรม
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าพวกนี้ทนอาคมทุกประเภทไฟ สายฟ้าพวกนี้ไม่ได้ผลหรอก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แผ่นดินไหวงั้นเหรอ
เจ้าเป็นน้องใหม่เหรอ ผู้ไม่อ้วน
ตาเถนตกเตียง นี่มันยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเนี่ย อ้วนจัดเลยเว้ยเฮ้ย
ผิวหนานุ่มสดใส เอาเจ้าไปใส่ไว้กับผักคงอร่อยดีไม่น้อย สงสัยจังเลยว่าจะอร่อยสักแค่ไหน
อะไรนะ ข้าได้ยินไม่ค่อยชัดเลย เจ้าจะกินข้างั้นหรือ
ใช่แล้วดูน้ำลายของข้าไหลเยิ้ม อย่างนี้เจ้าต้องอร่อยแน่นอนเลย
อยากกินข้าหรือ ขอข้าไปเตรียมตัวแป๊บสิ มาเลยข้าไม่เคยล้างมันเลยนะ ลองชิมเท้าของหนุ่ม18ดูไหม ความภาคภูมิแรกของเจ้าหายไปไหนซะแล้วล่ะ
ช่างน่าหงุดหงิดชะมัด
เจ้าทำเอาข้าขนลุกเลยรู้ไหม
เจ้ามาทำอะไรที่สำนักภูเขาเทวธรรม
แน่นอนอยู่แล้วว่าข้าจะต้องเลือกสำนักภูเขาเทวธรรมแห่งนี้ ก็เพื่อมาหาอาจารย์ยังไงล่ะ
อะไรนะ เจ้าต้องการร่ำเรียนกับปรมาจารย์ของสำนักภูเขาเทวธรรมงั้นเหรอ
ใช่ มีปัญหาหรือไง
ไม่เลย ทำไมเจ้าไม่พูดตั้งแต่แรกล่ะ ยินดีต้อนรับ ฮ่าฮ่า ข้าผู้ไม่อ้วน จากนี้ต่อไปเจ้าเป็นศิษย์น้องสอง
เดี๋ยวนะ นี่ข้าเข้าได้แล้วหรือ จะไม่มีการทดสอบอะไรเลยหน่อยเหรอ
ไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากหรอก เจ้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ข้ามั่นใจว่าท่านอาจารย์คงต้องชอบเจ้าแน่
ไฉนข้าถึงได้มีความรู้สึกแย่ๆกันเนี่ย
ศิษย์พี่ช่วยออกมาเร็วสิ
ว่าไง
ศิษย์ที่หนึ่งยนต์สมความงาม
แม่เจ้าโว้ย มีสาวสองที่งดงามอยู่นี่ด้วยเหรอเนี่ย
สวยเป็นบ้าเลยเว้ย
มองอะไรของเจ้ากันฮะ ช่างเป็นพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งยิ่งนัก
มันมาที่นี่เพราะอยากเรียนกับท่านอาจารย์ อย่าทำให้มันกลัวเซ
ไอ้หยาเจ้ามาที่นี่เพื่อร่ำเรียนสินะ เยี่ยมเยี่ยมช่างเป็นชายหนุ่มที่มีอนาคตสดใสจริงๆเชียว จะเปลี่ยนท่าทางไวเกินไปไหม พวกนั้นต้องมีอะไรบางอย่างปิดบังแน่นอน เจ้าไปเตรียมการอะไรให้มันซะสิ
ท่านนี้คือแม่นางโฉมงามเป็นศิษย์พี่หนึ่ง ปกติเขาจะเป็นเช่นนี้แหละ อย่าได้ใส่ใจไปเลยนะ
ชื่อเจ้าแปลกคนชะมัด